วันนี้เรามา อ่าเครื่อง สอง เจ วี วี นะครับ วันนี้เรามาหลังจากที่เราจูนก๊าซแรก ไม่ได้นะครับ จูนจูนแล้วจูนแล้วมีปัญหาตลอดเลยนะครับ ตอนนี้พบแล้วนะครับว่า เป็นที่หัวนะครับ เสียทั้งหมดเลย เสียทั้งหมดเลย ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ เสียทั้งหมดเลยเพราะว่าไม่ได้นะครับ แรงดันไม่ได้ครับ อันนี้ช่างแก่แล้วนะ รอบน้ำมันไม่เป็นไรนะครับ รอบเดินเบาน้ำมันก็ไม่เป็นไรอะไรก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่พอปรับเป็นก๊าซแค่นั้นแหละครับ ช่วงแรกๆก็กระดุดนะครับ กระดุดแล้วก็สั่น รอบต่ำไม่ได้เลยนะครับ รอบต่ำนี้ รถติดไฟแดงนี่ไม่ได้เลยนะ พอหลังจากนั้น ก็เริ่มอาการก็เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นครับ พอปรับเป็นแก๊สก็ดับเลยนะครับ ช่วงแรกๆก็ใช้ได้แต่รอบสูงๆนะ รอบสูงๆนี่ได้ แต่ว่าเครื่องจะอืดนะครับ เครื่องวิ่งไม่ออกนะครับ อันนี้คืออาการ หัวฉีดนะครับ หัวฉีดเสีย ทั้งชุดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนดูแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
กี่เจสองเจ
สอง เจ วี วี
ของเจ
ดูนะ สองสอง
ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่เปล่า ธรรมดาสองที่สองก็ไหวแล้วไม่ใช่เหรอ
ไหว
นี่แม่งรูเอ็นยูวี แดกเปล่า สองที่สองนะ
โหเท่ายางเลยนะเนี่ย
ยังไม่ได้เจาะรู
ยัง
อ๋อ
ก็เอามาเจาะ ตามซีซีเครื่อง
อ๋อ เราทำการใส่ตัวใหม่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ช่างกำลังใส่แล้ว นี่นะครับหลังจากว่าที่เราเปลี่ยน หัวฉีดแก๊สไปนะครับ เราเปลี่ยนหัวฉีดแก๊สอันนี้ยังเป็นน้ำมันอยู่นะครับ อันนี้ผมจะทำเป็นแก๊สแล้วนะ ว่าจะเป็นยังไงตอนก่อนหน้านั้น สตาร์ทพอปรับเป็นแก๊สแล้วตัดดับเลยนะครับ อ่า ดูนะครับอันนี้เป็นแก๊สละ เป็นไงครับ เงียบนิ่งเลยนะครับนี่นิ่งมากๆเลย คือโอเคแล้วนะตอนนี้ สุดยอดมากเลย อ่าก่อนที่จะสงสัยหม้อต้มนะครับให้สงสัยที่หัวฉีดนะครับเข้า เข้าไปจูน ในระบบนะครับไม่มีแรงดันนะครับ แรงดันไม่มีนะครับ อ่าตั้งเข้าโปรแกรมปุ๊บตัดออกออกจากโปรแกรมเลยนะครับ แรงดันไม่มี อ่า ทั้งหมดเป็นที่หัวฉีดนะครับเปลี่ยนหัวฉีดปุ๊บหายหมดทุกอย่างเลยนะครับ เราไม่เน้นซ่อมนะครับเปลี่ยนอย่างเดียวนะ สอง เจ วี บี เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ซับสไครบ์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ อันนี้เป็นแก๊สนะครับรอบเดินเบา นิ่งมากๆครับหลังจากเปลี่ยนหัวฉีดไปแล้ว